อ่าโอเคโอเค
โอ้โอ้
ห้า
สามสิบ
โอ
สามสิบ
้สามสิบ
สามสิบพอดี
ฮัลโหล
สวัสดีครับ
เอ้าพูดไทยได้ด้วยครับ
พูดได้
เชิญครับเชิญครับ
เอ่อเอ่อไม่ไปทำราคาดีกว่า
ดีกว่าดีกว่า
เอ่อเดี๋ยวแพง เอ่อ กุ้งเท่าไหร่ครับ
อ๋อ กุ้งสองพันครับ
โอ้โหสองสองพันเลย
ส่งปัน
โอ้โหที่ที่ที่บ้านไม่แพงขนาดนี้โอ้โห
อืม ใช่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 
บ้านถูกกว่า
เอาอย่างอื่นละกันอย่าง
เอาแบบถูกกว่าดีกว่าเอาเอา
เอาเอาอย่างอื่น เออ
หอยเท่าไหร่ครับ
หอยอ่ะ
หอยครับ
หอยพันแปด
โอ้โห แพงเอาอย่างอื่น เอ่อปลาปลา
ปลาปลา
ปลาอร่อย
ปลาปลาเท่าไหร่ครับ
อ่า
ปลาพันห้า
โอ้โหโอ้ปลาอะไรวะ พันห้าเลย <laughs> ปลาอะไรเนี่ย
ปลาเหม็น
เอาอย่างอื่นแอปเปิลแอปเปิลมีไหมครับ
แอปเปิ้ล แอปเปิ้ล แอปเปิ้ลไม่มีนะครับ
มีแอปเปิลโอ้
จะกินอะไรดี
โอ้กินอะไรดีไก่ปัดขิง
อ๋อไก่ไปกิน
มีไหมครับไก่ปัดขิง
ไก่ผัดขิง
ครับ
มึงมากินข้าวกันเหรอเนี่ย
ครับ
โอ้โหมึงรีบไปไกลส้นตีนเลยนะไอ้เหี้ยนี่มันซ่องกะลีเดี๋ยวเที่ยเขี้ยไม่งั้นเลยเดี๋ยวมัน
ฮะ